ผมวกกลับมาที่พรรคเพื่อไทยหน่อยนะฮะซึ่งก็เป็นประเด็นลีดที่อยู่ใน
อือฮึ
โปรยพาดหัวของเราด้วยเนี่ยนะฮะเมื่อวานมีการรายงานปล่อยเสียงสัมภาษณ์นะครับปรากฏว่าพรรคเพื่อไทยเองก็ร้อนจัดสื่อต่างๆก็ไปลุมถามนะพลเอกพัลลภนะครับแทนที่จะบอกว่าเอ้ยพี่ไม่ได้พูดหรือว่าพี่พูดนิดเดียวไม่มีให้สัมภาษณ์ซ้ำหนักกว่าเดิมนะฮะซ้ำหนักกว่าเดิมวันนี้นักร้องปรากฏตัวแล้วหนึ่งท่านเมื่อวานพี่ศรีเรารายงานมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ จะไปวันที่หก
วันนี้คุณเรืองไกรแต่คุณเรืองไกรมีแง่มุมของการร้องแล้วก็มีการพูดถึงด้วยเนี่ยนะฮะบอกว่าปมเรื่องที่พลเอกพัลลภให้สัมภาษณ์กับสื่อเนี่ยนะนะฮะบอกว่าถูกปลดนะโดยคนแดนไกลเนี่ยโดยนายทักษิณเนี่ยนะฮะออกจากสมาชิกพรรคเพื่อไทยอาจจะเป็นหลักฐานที่มีมูลอันควรเชื่อถือได้
ใช่ค่ะ
ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเข้าข่ายการกระทำความผิดตามพรบประกอบว่าด้วยพรรคการเมืองมาตรา ยี่สิบแปด หรือไม่ตามที่เมื่อวานเรารายงานนะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เนี่ยนะฮะ แต่ทางด้านของคุณเรืองไกรบอกว่าต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมให้มากกว่านี้ถึงจะเอาอยู่ได้
ค่ะ อืม
ประเด็นคำถามที่ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนก็คือหนึ่งพลเอกพัลลภโทรศัพท์หานายแพทย์ชลน่านจริงหรือไม่เบอร์โทรอะไรวันเวลาอะไร
ค่ะ
สองพลเอกพัลลภถูกนายทักษิณปลดจากสมาชิกพรรคเพื่อไทยจริงหรือไม่ สามพลเอกพัลลภถูกลบชื่อออกจากการประชุมใหญ่ประจำปีที่ขอนแก่นจริงหรือไม่ และสี่นายแพทย์ชลน่านทราบเรื่องที่นายทักษิณปลดพลเอกพัลลภจริงหรือไม่ การกล่าวอ้างของพลเอกพัลลภทำให้พรรคเพื่อไทยเสียหายพรรคเพื่อไทยเสียหายต้องไปฟ้องร้องเอาผิดต่อพลเอกพัลลภรอดูว่าจะดำเนินการเรื่องนี้หรือเปล่า น่าสนใจนะฮะ
ค่ะ
เหตุผลเพราะว่าถ้าโทรจริงมีอะไรจริงเป็นอะไรจริงแบบนี้นำไปสู่การยื่นยุบพรรคได้นะครับไปดูคนที่ถูกอ้างถึงสองคน
ใช่ค่ะ
คนแรกคนแดนไกลทักษิณชินวัตรโอ้โหให้สัมภาษณ์ตอบสื่อนะหลายเรื่องและที่สำคัญสื่อก็แวบมาถามเรื่องของพลเอกพัลลภด้วยเหมือนกันคุณพิมพ์
ค่ะ มันต้องถามมันต้องถามเพราะมันเป็นเรื่องใหญ่อะนะคะ
โอ้โห
มีเนื้อหาตอนหนึ่งเนี่ยนะเขาให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว The Room สี่สิบสี่นะคะให้สัมภาษณ์ช่วงดึกเลย
ครับ อ่า
ถามว่าช่วงนี้มีคนจ้องยุบพรรคเพื่อไทยโดยบอกว่านายทักษิณแทรกแซงทั้งที่อยู่ต่างประเทศเจ้าตัวบอกว่าอย่างนี้มีบางคนได้ประโยชน์ไงถ้าเพื่อไทยถูกยุบ มีพรรคได้ประโยชน์อยู่กรณีพลเอกพัลลภ ปิ่นมณีที่ออกมาระบุว่าถูกขับออกจากพรรคตนไม่รู้เรื่องเลยไม่ได้โทรศัพท์คุยกับพลเอกพัลลภมาหลายปีแล้ว ก็พันเอกพลเอกพัลลภก็บอกว่าไม่ได้คุยกับคุณทักษิณคุยกับหมอชลน่าน
อ่า อ่า
คำสั่งปลดนะปลดผ่านหมอชลน่านหมอชลน่านเนี่ยตอบคำถามคุณพัลลภ
อ่า
เพราะฉะนั้นคุณทักษิณก็พูดไม่ผิดนะไม่ได้คุยกับคุณพัลลภไงนึกออกไหมไม่ได้ปลดโดยตรง
อ่า อ่ะมีเสียงไหมฮะ ถ้ามีเสียงเดี๋ยวลองไปฟังเสียงดูนะฮะ
อ่ะอ่านต่อนะคะ
อ๋อโอเค
ส่วนที่ออกมาบอกว่าเอ๊ะมันเกิดข้อสงสัยทำไมมาโวยเช่นนี้ไม่รู้เรื่องเลยไม่ทราบเลยงานประชุมพรรคที่ขอนแก่นก็เป็นงานประชุมสมาชิกพรรคไม่ใช่การประชุมกรรมการบริหารพรรคและหลังมีข่าวตนไม่ได้โทรศัพท์คุยกับพลเอกพัลลภแต่อย่างใดพลเอกพัลลภก็บอกเช่นเดียวกันว่าไม่ได้คุยไม่โทรคุยแล้วคำสั่งมาจากเขานั่นแหละ
อ่า อ่า
ส่วนสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับพรรคเพื่อไทยมันสุ่มเสี่ยงมากนายทักษิณบอกว่าคนกล่าวหาก็กล่าวหาอะไรได้ทั้งนั้นแหละ ถามว่าตนทำจริงหรือไม่ ไม่รู้เรื่องเลย
ครับ
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ปฏิเสธอย่างเดียว
ใช่
ไม่รู้ไม่รู้
เขาเขาจะอ่ะเอ๊ะคุณคุณนะ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้
<laughs>
ยืนยันที่ผ่านมาไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกิจกรรมใดๆของพรรคเลย
อีกคนหนึ่ง ครับ อ่า
พูดคุยไหมพูดคุยฐานะคนเคยรู้จักกัน
วิดีโอคอลวิดีโอคอลที่ไปบอกว่าจะแลนสไลด์จะเอ่อ
ก็เขาถามมา
ตอบคำถาม อ๋อเหรอ
สสถามมาก็ต้องตอบไง
อ๋อ อ่า
อ่า
ที่ออกมาโพสต์ว่าพรรคเนี่ยจะแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยที่โพสต์ไปเนี่ยอันนี้ส่งสัญญาณถึงพรรคไหม
กลับลำทันทีเลยนะ กลับลำทันทีเลยนะ มันมีผลนะคุณถูกไหมตอนแรก
อ่า
คุณอะไรนั่นน่ะอดีตอัยการน่ะใช่ไหมคะพูดอย่างหนึ่ง
คุณชัยเกษมนิติสิริครับ
ใช่แต่พอคุณทักษิณบอกอย่างหนึ่งอ้าวพรรคกลับลำเลยจ้ะ
เออ
อีกคนหนึ่ง
อ้าวไปดูหัวหน้าพรรคหน่อย
ใช่ค่ะ
อ่าที่ถูกพูดถึง
หมอชลน่านศรีแก้วค่ะบอกว่าขณะนี้เนี่ยนะพลเอกพัลลภยังเป็นสมาชิกพรรคแบบที่ชำระค่าบำรุงพรรคตลอดชีพด้วยนะ
ปลดไม่ได้เพราะว่าจ่ายสองพัน
สองพันบาท
ครบแล้วนะฮะตลอดชีพจะปลดได้ก็คือต้องตายหรือว่าลาออกหรือไม่จ่ายค่าบำรุงพรรคไอ้ค่าบำรุงพรรคนี่จ่ายแล้วตลอดชีพไอ้ตายก็ยังไม่ตายลาออกท่านก็ไม่ลาออกแสดงว่าปลดไม่ได้
ใช่ ใช่ ค่ะ ใช่ใช่ อ้าวเหรอ อ้าวแล้วตกลงยังไงเนี่ย
อ้าวเหตุผลอ้าวแล้วไปขอนแก่นทำไมไม่เชิญชื่อไปขอนแก่นอุตส่าห์ไปแล้วเนี่ย
ค่ะ อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
ก็บอกว่าโอ้ยมาตรการโควิดจำกัดคนเข้าการประชุมดังกล่าวเนี่ยไม่ได้มีแต่ท่านนะ
อ่า
คุณสนอปาหนอก็ไม่ได้เชิญพลตำรวจโทวิโรจน์เปาอินก็ไม่ได้เชิญคุณพงศักดิ์รัตพงศ์ไพศาลกรุงเทพเทพกาญจนาไม่ถูกเชิญ
อ่า อ่า ค่ะ
อ่าเอ๊ะสรุปยังไง
ค่ะ
นะฮะไม่อ่านกลุ่ม Line หรือยังไงหรือไม่มี Line กลุ่มเหรอ
แล้ว
Line กลุ่มผู้อาวุโสพรรคไม่มีหรือยังไง
เดี๋ยวนะพี่แต่ว่าลูกน้องบอกไว้ไงว่าไม่มีชื่อนายครับ
นะฮะ <laughs> โทรถามพลเอกโทรพลเอกพัลลภโทรถามคุณชลน่าน คนแดนไกล
เขาไม่คุยแล้วไง
นะ เออ
ปลดแล้วไม่คุยแล้วน้อยใจแล้วไง แล้วถามว่าที่เรืองไกรจะไปยื่นยุบพรรคใช่ไหมคะมองว่า เอ่อเรื่องนี้เนี่ยนะยืนยันว่าพรรคไม่เคยยินยอมให้บุคคลภายนอกทั้งทางตรงและทางอ้อมเข้ามาแทรกแซงครอบงำพรรค
โอ้โห
คุณอรุณเขาว่าแบบนั้นคุณเชื่อหรือไม่กรณีที่ไปร้องเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นเลย
อ่า
ดังนั้นคนที่ยื่นเนี่ยอาจจะถูกแจ้งข้อกล่าวหาว่าแจ้งเท็จได้เอาละสิ เอาละสิ ซึ่งพรรคอยู่ระหว่างดำเนินการตรวจสอบต่อไป
ปัญหาคือจะเอาผิดพลเอกพัลลภไหม
อย่างไรก็ดีอ่า ใช่
ไม่เอาแต่จะไปผิดคนแจ้งนะใครไปร้องก็จะไปเอาผิดคนนั้นแต่ว่าที่พลเอกพัลลภมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อเนี่ยจะเอาผิดพลเอกพัลลภไหมไม่พูดถึง
เดี๋ยวนะ ใช่ใช่ ใช่
ไม่พูดถึง
ใช่ค่ะ
พลเอกพัลลภนะมีความสัมพันธ์อย่างไรมีความเกี่ยวเนื่องอย่างไรกับคุณทักษิณกับพรรคเพื่อไทยหรือกับพรรคไทยรักไทยเดิมพลังประชารัฐอ่าไม่ใช่สิพลังประชาชนก่อนที่จะมาเป็นพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะย้อนกลับไป
ใช่ อือฮึ
วันนี้เราไปขุดเอาประวัตินะพลเอกพัลลภกับความสัมพันธ์ของพรรคตั้งแต่เครือข่ายของคุณทักษิณเนี่ยนะฮะ
ค่ะค่ะ
ตัวจักรสำคัญสำหรับนายพลสายเหี่ยว
อ่าฮะ
นะฮะพลเอกพัลลภเนี่ยนะครับเป็นคนนครปฐมนะฮะ จบ โรงเรียนนายร้อยจปรรุ่นเจ็ดรุ่นเดียวกับพลตรีจำลองศรีเมืองพลตรีมนูญกิจรูปขจรและก็พันเอกพิเศษประจักษ์สว่างจิตนะครับโรงเรียนเสนาธิการ
กลุ่มยังเติร์กเนาะ อืม
สี่สิบเก้านะฮะ
ค่ะ
ผ่านสมรภูมิมามากมายเคยไปรบนะปฏิบัติการลับในประเทศลาวโดยเป็นหัวหน้าทีมปฏิบัติการภารกิจนอกราชการ นะครับแล้วก็ก่อการปฏิวัติรัฐประหารในช่วงของกบฏเมษาฮาวายแม้ตอนนั้นอาจจะไม่ได้สำเร็จนะฮะกับ
ค่ะค่ะ
ป๋าเปรมนะครับสุดท้ายก็ถูกไป
อือฮึ
ดำเนินคดีนะครับที่สุดก็ได้กลับมาได้ห่วงหนึ่งของการชุมนุมนะฮะในการเมืองตั้งแต่มีพรรคไทยรักไทยก็เข้ามาช่วยงานนะครับในส่วนของคุณทักษิณชินวัตรด้วยเหมือนกัน แต่การช่วยงานด้วยเป็นนายพลสายเหี่ยวประวัตินี่คือต้องรบต้องทำสงครามต้องอยู่ในสนามรบมาอย่างโชคโชน
ใช่ค่ะ
ถ้าไปต่างประเทศอยู่ในป่านี่คือพูดง่ายว่ารบในป่านี่ช่ำชองมากพอเกิดสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่ปี สี่สิบเจ็ด ต่อเนื่อง
อือฮึอือฮึ
นะฮะพลเอกพัลลภได้รับภารกิจเข้าไปจัดการ
ใช่ค่ะ
การเข้าไปจัดการในครั้งนั้นนะฮะเกิดโอ้โหเป็นประเด็นมากมายอย่างเช่นกรณีที่กรือเซะ
ใช่
นะฮะเหตุการณ์กรือเซะเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทหารไทยนะครับ มันเป็นความเกี่ยวเนื่องกับเหตุการณ์ปล้นปืน
ค่ะ
นะทหารไทยก็ได้เข้าไป ดูพื้นที่หลังจากที่เกิดการชุมนุมในการไปบุกนะเผาไปก่อเหตุในพื้นที่ของฐานต่างๆรวมประมาณ
อือฮึอือฮึ
สิบเอ็ดฐาน
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็กวาดต้อนแล้วก็ไปอยู่ในพื้นที่ที่มัสยิดกรือเซะนะแล้วก็ก่อ นะโดยมีคำสั่งของพลเอกพัลลภให้จัดการหรือว่าให้ดำเนินการกับกลุ่มผู้ที่ ก่อการอยู่ในมัสยิดกรือเซะแล้วก็มีผู้เสียชีวิตในมัสยิดกรือเซะจริงๆประมาณ สามสิบสาม ราย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ในพื้นที่ฐานอื่นๆรวมสลตะเหตุการณ์นี้ประมาณสัก หนึ่งร้อย
เก้าราย
หนึ่งร้อยกว่ารายเศษๆเนี่ยนะฮะ
อือฮึ ใช่ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเองพลเอกพัลลภเองก็ยอมรับแหละว่า จำเป็นต้องสั่งนะเพราะว่าปล่อยให้มันลุกลามหรือปล่อยให้มันค่ำมืดไปโอกาสที่จะเกิดผลกระทบหรือความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่มีสูงเหตุการณ์ครั้งนั้นเป็นตราบาปจนมาถึงทุกวันนี้
ค่ะ
เวลาพูดถึงเหตุการณ์ย้อนรำลึกมัสยิดกรือเซะเหตุการณ์ละเมิดสิทธิมนุษยชน
อือฮึ
คุณทักษิณจะถูกเรื่องนี้หยิบเข้ามาพูดโดยตลอด
ใช่
นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสั่งสลายการชุมนุมเรื่องมัสยิดกรือเซะเรื่องเหตุการณ์โจรกระจอกหรืออะไรต่างๆนานาเป็นไพ่ตายคุณทักษิณอยากจะดึงเรื่องนี้ออกจากตัวเองก็พยายามโดยตลอดว่าไม่รู้
ค่ะ อือฮึ
ผมกำกับดูแลนโยบายผมไม่ได้เป็นคนสั่งการเขาไปจัดการเอง
อือฮึ อือฮึ
โอ้โหเป็นนายกเรื่องใหญ่ขนาดนี้คุณไม่รู้เหรอ
แต่เขาเห็นคุณขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปไม่ใช่หรอใช่ไหมล่ะ
อ่า นี่คือกระแส
ค่ะ
ถัดมาอีกเรื่องหนึ่งอันนี้พูดถึงพลเอกพัลลภมันต้องเชื่อมโยงและต้องสัมพันธ์กับคุณทักษิณ
คาบ้อง คุณเรียกคาบ้องหรือคาบอม
ครั้งนี้เขาบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้คุณทักษิณต้องปลดออกจากรองผอ.กรมนเลยนะ
ใช่ค่ะใช่ไอ้ตอนที่สั่งการไปที่ภาคใต้ก็เป็นรองผอ.กรมนอยู่แต่ว่ากรณีคาร์บอมนะ
โอ้โห ครับ อ่า
คาร์บอมเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อะค่ะหลายคนบอกจัดฉากจัดฉากไม่จัดฉากไม่รู้ละรู้แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันมีรถยนต์ต้องสงสัยโอ้โหปรากฏว่าข้างในเนี่ยมีวัตถุระเบิดเต็มรถไปหมดเลยค่ะว่ากันว่าถ้าประกอบเสร็จระเบิดอะไรเรียบร้อยเนี่ย อานุภาพมันเนี่ยจะระเบิดได้ประมาณหนึ่งกิโลเมตรเลยนะคะ
ครับ
ใดๆไม่สำคัญเท่าคนขับค่ะ
อืม
ร้อยโทธวัชชัยกลิ่นชนะค่ะคนนี้มีความสำคัญยังไงเคยเป็นอดีตคนขับรถของพลเอกพัลลภ ปิ่นมณีพลเอกพัลลภบอกไม่เกี่ยวผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยวข้องใดๆเลยคุณทักษิณสั่งปลดเลยแล้วแกให้ข่าวใหญ่โตมากว่าแกจะถูกลอบสังหารนะนะคะซึ่งพลเอกพัลลภบอกว่าถ้าผมทำนายกหนีไม่พ้นหรอกแล้วก็บอกได้ว่าวัตถุระเบิดอยู่ระหว่างขนส่งไม่ได้เก็บรวบรวมมาจุดระเบิดซึ่งอย่างไรก็ตามเราไม่รู้เลยนะคะว่าจริงหรือไม่จริงอย่างไรแต่เหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยนะคะ
อ๋อ
มีการจับกุมนายทหารเพิ่มอีกห้านายเนื่องจากต้องสงสัยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องส่วนอีกสามนายรวมทั้งร้อยตำรวจโทธวัชชัยถูกปล่อยตัวนะคะแล้วก็สิบเก้าสิงหาคมห้าสองเนี่ยศาลทหารมีคำสั่งลงโทษพันเอกมนัสสุขประเสริฐพลเอกสุรพลสุประดิษฐ์จำคุกหกปีส่วนร้อยโทธวัชชัยกลิ่นชนะเนี่ยจำคุกสี่ปีหกเดือนค่ะโดยมีคนเป็นพยานก็คือจ่าสิบเอกชาคริตจันทระ
ครับซึ่งล่าสุดนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับร้อยโทธวัชชัยถูกศาลทหารสูงสุดพิพากษาในคดีลอบวางระเบิดคาร์บอมเนี่ยนะฮะ
อือฮึ
ก็จำคุกนะครับสี่ปีหกเดือนและก็ปรับ สามพัน บาทข้อหามีวัตถุระเบิดไว้ในครอบครองแต่มันมีสีสันนะฮะที่เราหยิบมาพูดคุยกันในครั้งนี้ก็คือคุณทักษิณนะครับรักษาการนายกตอนนั้นรู้ข่าวว่ามีการจับกุมทหารขนระเบิดได้ก็พูดจาเป็นตุเป็นตะว่า
อืม
ตนเองเนี่ยจะถูกลอบสังหารแน่นอน
ค่ะ
เช่นเดียวกันกับบรรดาลูกสมุนลูกทีมต่างๆก็ออกมาบอกว่าโอ้โหนี่เป็นเดชะบุญของนายแท้ๆก็เลยรอดพ้นไปได้
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาคือ รถคันนั้นหรือว่าวัตถุระเบิดที่เจอเนี่ยนะฮะยังไม่ได้มีการต่อชนวน
ใช่ค่ะ
ไม่สามารถที่จะเกิดระเบิดได้นะครับแต่คุณทักษิณออกไปปูดข้อมูลแล้วเหมือนรู้อยู่แล้วว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้หรือไม่อย่างไรอันนี้ตั้งเป็นคำถามไว้นะครับโดยที่สุดแล้วเนี่ยไพ่สองสามใบคุณพัลลภกับคุณทักษิณนะครับมันถูกมัดถูกพูดถึงกันอยู่โดยตลอดฉะนั้นแล้วความลับที่บอกว่ามันมีความลับต่อกันเยอะ
ค่ะ แล้วก็ถ้า ค่ะ
<laughs> มีหลายเรื่องเยอะนะซึ่งคุณทักษิณจำเป็น ที่ต้องนะทำอะไรบางอย่างเพราะมองไปถึงการเมืองมองไปถึงลูกสาวที่เปิดตัวไปแล้วเป็นประธานยุทธศาสตร์แล้วเนี่ยเตรียมจะขึ้นแล้วเนี่ยนะฮะมันยังมีแง่มุมอะไรที่มันค้างคาใจก็ต้องจัดการใช่หรือไม่อันนี้เราตั้งเป็นประเด็นคำถามไว้ก็แล้วกันนะครับ
ใช้งาน ใช้งาน อืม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  ค่ะเอาละค่ะก่อนที่จะไปพักนะคะเราไปติดตามสิ่งที่น่าสนใจสิ่งดีๆกันสักครู่ค่ะ